ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย
เชื่อว่าสงกรานต์ปีนี้นะคะ
วันนี้เป็นวันเริ่มต้นของเดือนเมษายน
เราก็คงจะ สนุกเหมือนเดิม
การเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัท
ทุกวันนะคะที่ทุกปี
ก่อนอื่น
ทุกปีที่เคย
ก็ขอชมความดีของบรรดาท่านทั้งหลาย
สนุกกันนะคะ ไม่แน่นะคะปีนี้อาจจะเจอพี่ตานะคะค่ะเวลา
เฉพาะวันนี้คนที่ฝึกมโนยิธิ
ใกล้จะหมดลงแล้วนะคะพี่ตา
ไปนิพพานได้
น้องตรงนี้ก็แล้วกันเดี๋ยววันพรุ่งนี้พบกับ
144 คน อันนี้เรียกหวย
คนเก่าเจ้าเดิมนะคะแล้วก็พบกันใหม่วันเสาร์หน้านะคะโชคดีมีความสุขแล้วก็เที่ยวกันให้สนุกนะคะ
คนกลุ่มโน้นนะ กินยมาด่ากันนะ ไปนิพพานได้ 144คนนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ คำว่านิพพานนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท อย่าไปนึกว่าเป็นของง่ายๆถ้าบารมีไม่ถึงปรมัตถบารมี แม้แต่เงานิพพานเราก็ไม่มีโอกาสได้เห็น ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าบารมีของที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้มี3ชั้น คือที่พระเจ้าจัดแต่ไม่ใช่จัดเอง เป็นเรื่องของคนที่มีความดี บารมีต้นท่านเรียกบารมีเฉยๆบารมีขั้นกลางท่านเรียกอุปบารมี บารมีสูงสุดเรียกปรมัตถบารมี สำหรับคนที่มีบารมีขั้นต้น เอากันขั้นเต็มนะ บารมีขั้นต้นเต็มนี่ถ้าจะเก่งก็เฉพาะทานกับศีล ถ้าจะชวนเจริญภาวนาเขาจะบอกว่าไม่ไหว ทำไม่ได้กำลังใจไม่พอ เพราะบารมีท่านแปลว่าเต็มพระพุทธเจ้าให้แปลว่ากำลังใจเต็มคือเขาเต็มแค่นั้น ถ้าอุปบารมี กำลังใจเขาบุคคลใดเข้าถึงอุปบารมี ถ้าเจริญฌานสมาบัติอันนี้ทำได้แน่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเฉพาะฌานโลกี เขาจะเที่ยวได้ตั้งแต่มนุษย์ยันพรหม อันนี้ไปได้แน่ แต่ว่าจะชวนบอกว่าไปนิพพานก็เถอะเขาจะบอกไม่ไหว นะ นี่ตามขั้น นี่ต่อมาหากว่าสำหรับท่านที่มีบารมีเป็นปรมัตถบารมี อันดับแรกใครจะรู้ตัวว่าใครมีปรมัตถบารมีมันรู้ไม่ได้ ในเมื่อพระดินได้ฟังคำเขาพูดเรื่องนิพพานฟังเข้าฟังเข้านานเข้ามีความพอใจ ว่าเราหวังใจตั้งใจไปนิพพานพวกนี้เป็นปรมัตถบารมี ทีนี้การฝึกกรรมฐานก็เหมือนกันการฝึกกรรมฐานนี่จะให้ไปถึงนิพพานไปถึงพรหมไปเทวดาไปสวรรค์ไปนรกนี่ก็ไม่แน่นอนนัก ทั้งนี้ก็สุดแล้วแต่หมวดของกรรมฐาน กรรมฐานจริงๆหลักใหญ่มี40กอง อย่าลืมว่าต้นไม้จะมี40ต้น กิ่งมีกี่กิ่งก้านมีกี่ก้านใบมีกี่ใบ นี่เป็นลีลาการสอนการแนะนำ ในกรรมฐาน40กองนี่จะมีทั้งหมดทั้งสุขวิปัสสโกเตวิโชชระพิญโยปริสัมพิทัปโต แต่กรรมฐานหมวดวิเศษมีหมวดหนึ่งคือมหาติปฐานสูตร อันนี้พระพุทธเจ้าสอนเฉพาะสุขวิปัสสโกอย่างเดียว ฉะนั้นการเจริญกรรมฐานเพื่อต้องการเห็นสวรรค์เห็นนรก ก็ต้องใช้หลักสูตรที่สองคือเตวิโชคือวิชาสาม หลักสูตรเบื้องต้นคือสุขปฏิโกอันนี้ทำฌานได้ไปมีสมาธิได้มีฌานสมาบัติได้เป็นพระอริยเจ้าได้ไปนิพพานได้ แต่ไม่มีความเป็นทิพย์ของจิต เขาไม่เคยเห็นเทวดาไม่เคยนรกไม่นรกสวรรค์ แต่เป็นอรหันต์ได้ ถ้าเตวิโช ก็จะต้องได้สองอย่างในขณะที่เจริญฌานโลกีคือหนึ่ง ทิพจักขุญาณ เห็นสวรรค์ก็ได้เห็นนรกก็ได้เห็นผีก็ได้เห็นเทวดาเห็นพรหมได้ นั่งอยู่ตรงนี้ตามบาลีท่านว่าอย่างนี้นะ นั่งอยู่ตรงนี้สามารถคุยกับเทวดาคุยกับสัตว์นรกได้คุยกับพรหมได้แต่ไปไม่ได้ แต่หมวดที่สามเรียกว่าชนะพิญโยคือปัญญาที่มโนมยิทธินี่เป็นหมวดที่สาม เป็นหมวดของปัญญาเห็นแล้วสามารถไปสู่ที่นั่นได้ สำหรับหมวดที่สี่เรียกไปสัมภิทายานหมวดนี้มีความฉลาดมาก คือรอบรู้ทุกอย่าง อย่าลืมนะสู้พระเจ้าไม่ได้นะ แต่ว่าไปสัมภิทายานนั้นต้องแบ่งเป็นชั้น ไปสัมภิทายานปกของปกติสาวกในชั้นหนึ่ง มีความฉลาดยิ่งกว่าปกติสาวกธรรมดา แต่ก็ยังสู้มหาสาวกไม่ได้ มหาสาวกจะมีความฉลาดกว่า มหาสาวกก็ยังสู้อัครสาวกเบื้องซ้ายไม่ได้ถึงความฉลาดตากิเลสนั่นเหมือนกัน อัครสาวกเบื้องซ้ายมีความฉลาดกว่าอัครสาวกเบื้องซ้ายก็ฉลาดสู้อัครสาวกเบื้องขวาไม่ได้ อัครสาวกเบื้องขวาก็ฉลาดสู้พระเจ้าไม่ได้เพราะเป็นสัพพัญญู จบแล้ว เลิกกัน นี่ฉันพูดเรื่องอะไร ฉันจำไม่ได้มันเผลอว่า คนแก่ จะแนะนำกรรมฐานกัน ก็แนะนำก็ให้รู้วันนี้ความจริงไม่ตั้งใจพูดเรื่องนี้ ตั้งใจจะพูดเรื่องอื่นถ้าพูดเรื่องนี้ถ้าท่านให้พูดก็พูดไป ก็เป็นว่าการเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัท วันนี้มีหลายคน มีความเรียกว่าไปถึงเขตพระนิพพาน แล้วก็วันก่อนๆก็มีกันมากทุกคนที่นั่งเนี่ยใครเห็นนิพพานมาหรือยังก็ไม่ทราบนะ ที่ไม่เคยเห็นก็ยังทราบว่านิพพานไม่ใช่มีสภาพศูนย์ มีสถานที่อยู่ถ้าเรียกว่าทิพย์พิเศษ เป็นทิพย์เหมือนกัน อย่างเทวดานางฟ้าก็เรียกมีกายเป็นทิพย์ พระพรหมก็มีกายเป็นทิพย์ นิพพานก็มีกายเป็นทิพย์ ถ้านิพพานเขาเรียกวิสุทธิเทพ เทวดาผู้มีความบริสุทธิ์ความหมดจดจากกิเลสทั้งหมด กิเลสทุกอย่างไม่มีเทวดานางฟ้านี่ยังมีกิเลสพระพรหมมันก็ยังมีกิเลส
นายกรัฐมนตรีมีความพอใจที่ปัจจุบันนี้การก่อสร้างอาคาร
กิเลสยังไม่หมด สำหรับพระอรหันต์ที่นิพพานแล้วกิเลสหมด
เสร็จไปแล้วกว่า 90%และถ้าดูผลงานการก่อสร้างทั้งหมดเสร็จไปแล้วประมาณ 75% นายกรัฐมนตรีจึงเชื่อมั่นว่าการก่อสร้างทั้งหมด
เมื่อไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ไม่มีการเคลื่อนไปไหนอีกอยู่นิพพานที่เดียวนะ ถ้าจะถามว่ามีหลักฐานตอนไหนที่พระเจ้าทรงตรัสว่าพระนิพพานมีที่อยู่
แต่งภายในทั้งหมด จะแล้วเสร็จภายในปลายเดือนกรกฎาคมศกนี้ แต่ก็ยังมีเวลาเหลือประมาณ2เดือนสำหรับการทดลองใช้ห้องประชุมและอุปกรณ์
ก็ต้องตอบว่าตามพระไตรปิฎกมีอยู่ ที่พราหมณ์ถามพระเจ้าว่าพระสมณโคดม
นายกรัฐมนตรียังกล่าวว่าถึงแม้ว่าการก่อสร้างอาคารศูนย์การประชุมแห่งชาติเพื่อการประชุมครั้งสำคัญดังกล่าวจะไม่มีปัญหา
พระนิพพานมีสภาพศูนย์ใช่ไหม เหมือนควันไฟที่ลอยไปในอากาศ
แต่ก็ได้แจ้งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ไม่มีที่เกาะที่จับ พระเจ้าบอกไม่ใช่
กำชับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ
เขาก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นนิพพานก็เป็นที่เกิดใช่ไหมพระเจ้าบอกไม่ใช่
เพื่อที่จะดำเนินการจัดงานประชุมให้เป็นที่ราบรื่น นายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยว่าผู้ที่จะเข้าร่วมประชุมสภาผู้ว่าการธนาคารโลกและกองทุนการเงินระหว่างประเทศที่ประเทศไทยได้รับเกียรติจัดขึ้นครั้งนี้
ถ้าถามว่าทำไมจึงไม่ใช่แต่บอกว่าถ้าเกิดก็ต้องมีคำว่าตาย เพราะของในโลกเป็นของคู่กันแต่ว่านิพพานมีสภาวะเป็นที่อยู่แต่ไม่ตาย
เป็นบุคคลในระดับสูงทั้งสิ้น เช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ที่เรียกว่าวิสุทธิเทพ
เจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ของธนาคารชาติรวม
เห็นไหม ก็ลงความว่านิพพานนี่เป็นแดนไม่ไกล
ระดับสูงของธนาคารรายใหญ่ทั่วโลกทั้งจากสหรัฐร่วมประชุมจำนวนมากนับหมื่นคน
เอ๊ะ พระนิพพานที่เรียกว่าเป็นแดนไม่ไกลเพราะอะไรเพราะว่า
อย่างยิ่ง เพราะจะเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้คนที่ไม่รู้จักประเทศไทย
แม้แต่คนที่ขโมยของอยู่ก็สามารถเข้าเขตนิพพานได้
ได้รู้จักประเทศไทยอย่างแท้จริงทั้งทางด้านการเมืองเศรษฐกิจการท่องเที่ยว
แล้วจะกลับไปไกลไปขโมยไม่ได้นะ
ซึ่งจะไม่เป็นการเชิดหน้า ชูตาประเทศชาติเท่านั้นแต่จะเป็นการเชิดหน้าชูตาคนไทยทั้งหมดด้วย
พูดมากไปที่เรารำคาญเพราะมันร้อน เล่านิทานสู่กันฟัง
ผู้สื่อข่าวถามว่าขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในระหว่างเชิญอัยการศึก
ใช่ไหม จะเล่านิทานเรื่องขโมยเป็นนิพพานให้ฟัง
จะมีปัญหาการเดินทางเข้ามาร่วมประชุมหรือไม่
แต่อาจไปถึงเรื่องก็ไม่ทราบแต่เป็นพระโสดาบัน
นายกรัฐมนตรีตอบว่าไม่มีปัญหาแต่อย่างใด
พระโสดาบันนี่ท่านแปลว่าเข้าถึงกระแสพระนิพพาน
กล่าวว่า เมื่อวานนี้ประธานบริษัทโรลส์รอยซ์และนักธุรกิจชั้นนำแห่งฝรั่งเศส
คนที่เข้าถึงกระแสพระนิพพานแล้วบาปเก่าๆทั้งหมดไม่มีโอกาสให้ผล
ได้แจ้งนายกรัฐมนตรีว่า ในเดือนหน้าก็จะเดินทางมาเมืองไทยอีกโดยจะมาประชุม
คือไม่มีโอกาสจะเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานอีก
พลอากาศเอกอนันต์กลินทะ
บาปทั้งหมดไม่มีโอกาสมีทางเดียวเดินขึ้นสู่เข้าเขตพระนิพพานไปเลยนะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวภายหลังตรวจเยี่ยมงานที่อาคารรังวัดและทำแผนที่กรมที่ดินเมื่อวานนี้ว่า
ตัวอย่างของขโมยสดๆนี่ขโมยสดไม่ใช่ขโมยแห้ง
ที่จัดโครงการประเมินราคาทรัพย์สินขึ้นเพื่อดำเนินงานสำรวจประเมินราคาทรัพย์สินให้ถูกต้องตามหลักวิชาการและมีมาตรฐานเดียวกันตามสภาพ
ขโมยทุกวัน คือท่านครูจุตรา ที่อาตมาเรียกว่าท่านครูจุตรานี่ก็หมายความว่าท่านเป็นพระอริยเจ้า
นี้จะจัดทำโครงการฝึกอบรมแนวทางปฏิบัติการกำหนดจำนวนทรัพย์ในการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมเกี่ยวกับที่ดินแก่เจ้าหน้าที่ของสำนักงานที่ดินต่างๆให้มีความรู้ความสามารถในการประเมินราคา
ก่อนที่ท่านจะถูกไฟไหม้ท่านเป็นพระอนาคาหรือสกิทาคามีก็ไม่ทราบแต่ตอนต้นเป็นพระโสดาบัน ยังไงท่านก็เป็นพระอริยเจ้าแล้วและท่านก็คงไม่โง่จะกลับมาเกิดใหม่
ฐานเดียวกันทั่วประเทศ ทั้งนี้เพื่อเป็นการรองรับการจัดทำบัญชี
ท่านครูจุตรานี่เป็นหญิงรับใช้ของพระนางสามาวดี
และ การจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมเกี่ยวกับที่ดินที่จะประกาศใช้ใหม่ในวันที่ 1 มกราคม 2535 พร้อมกันหมดทุกจังหวัดทั่วประเทศ
และก็เป็นหญิงหลังค่อม เรื่องนี้มันจะไม่จบนะ
พลอากาศเอก
เวลา 20 นาทีจะไม่พอนะ
อนันต์กลินทะโครงการดังกล่าวจะช่วยสามารถประเมินราคาทรัพย์สินได้ใกล้เคียงกับราคาตลาดและ
ไม่พอก็จบเป็น แค่หมดเวลานะ เป็นว่าท่านเป็นหญิงหลังค่อม
นอกจากเป็นเรื่องที่ให้ความเป็นธรรม
พระเจ้าอุเทนถึงเป็นพระราชสวามีของพระนางสามาวดี
ในกรณี แล้ว ยังจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการเก็บค่าธรรมเนียมและภาษีอากร
พระราชทานทรัพย์ ให้ซื้อดอกไม้วันละ8 ตำลึง
ยังมีการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมอีกด้วย
1 ตำลึงเท่ากับ4 บาทนะทุกคนนั้นอาจจะลืมแล้วก็ได้นะเดี๋ยวนี้ก็ใช้กิโล
นายแพทย์อุทัยสุข ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่า
นะ
กระทรวงสาธารณสุขเต ทำหนังสือถึงทุกจังหวัด
วันละ8 ตำลึงแต่นี้การที่จะใช้คนอื่นไปซื้อดอกไม้นอกวัง
และ
ก็ไม่เหมาะ
ตรวจสอบ
คุณสุตราที่เป็นหญิงหลังค่อม
ใช้บริการมีความ
คงไม่เป็นที่สนใจของใครก็ใช้คุณสุตราไปซื้อทุกวัน
สถานบริการนั้น
คุณสุตรานี่เป็นคนดีมาก
ๆที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด
คือเขาให้ไป8 ตำลึงเธอก็ซื้อมา4 ตำลึง
เด็กแรกคลอด
คิดค่าเดินทางไป2 ตำลึงเดินทางกลับอีก2 ตำลึงว่ากันไม่ได้นะ
ชี้แจงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยว
เขาไม่ได้จ้างแต่เธอคิดเองนะ ล่อเธอแบบนี้ทุกวันเอากันทุกวันเลยไม่ใช่เว้น
ให้รายงานผู้บังคับบัญชา
ก็เป็นว่ามาวันสุดท้าย นี่จะลืมนะขโมยเป็นปกติเลยในไปอาจินกรรมนะบาปหนักนะ
เรือนกล่าวว่ามี
บาปไม่เบานะ
ราชการให้ก้าว
ไอ้สาว่าไปอาจินกรรมนั้นแม้แต่บาปเล็กน้อยอย่างไม่โครในฆ่าสัตว์ ฆ่าปลากินทุกวันในถือเป็นอาจินกรรมลงอเวจีได้
ยิ่งขึ้น กล่าวคือ
มีสิทธิ์ลงอเวจี
ให้มีประสิทธิภาพ
ใช่ไหม
ให้บริการดียิ่งขึ้น
แต่ว่าตอนนี้การขโมยทุกวันล่ะก็มีสิทธิ์ลงอเวจีเหมือนกัน
ชี้แจงว่า
แต่ก็เป็นการบังเอิญวันสุดท้าย
มีความก้าวหน้า
ในมาลาการนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมได้อรหันต์ทั้งหมด
ต่างๆของ
เพื่อถวายภัตตาหารในตอนเช้า
เงินเดือนคิดว่ารัฐบาล
พอท่านครูจุตราไปซื้อดอกไม้ท่านบอกว่าในมาลาการบอกว่าดอกไม้เนี่ยเตรียมไปแล้วไม่ต้องห่วง
กิจและ
แต่ว่าวันนี้เราจะเลี้ยงพระพุทธเจ้าถวายทานพระเจ้ามีพระอรหันต์ทั้งหมดมีพระเจ้าเป็นประธาน
ขณะเดียวกันจะต้องปรับปรุงใน
เธอจึงอยู่ถวายภัตตาหารช่วยกันก่อนคุณจุตราก็ยอมรับ
มีความต้องการมาก นอกจากนี้
ในเมื่อพระพุทธเจ้าฉันเสร็จก็ทรงเทศ
และดำเนินการให้ข้าราชการ
ตามบาลีไม่ได้บอกว่าเทศเรื่องอะไร
พร้อมที่ดีรวม
ฉันก็เดาเองในตอนนี้บอกเขาว่าขอเดานะ
จิตใจและด้านคุณธรรม
ถ้าเทศจบพอเทศจบแล้วท่านมาในมาลาการก็เป็นพระโสดาบัน
เกินร้อยละ2
โคจุตราก็เป็นพระโสดาบัน
คุณภาพ
ฉะนั้นการเทศของพระเจ้าในวันนั้นก็ต้องเทศเรื่องของพระโสดาบัน
จ่ายไปได้มาก
คืออันดับแรกคือหนึ่งให้ทุกคนนึกถึงความตายเป็นอารมณ์
เร่งรัดพัฒนาชนบทเปิด
ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเราต้องตายแน่นอน
ตำบลบ้านว้า
และประการที่สองก่อนที่เราจะตาย
การแก้ปัญหา
เราจะตายคราวนี้เราจะไม่ยอมไปอบายภูมิ
ผ่านมา
จะยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งคือยอมรับนับถือด้วยความเป็นจริง
รวมทั้งได้มี
ด้วยความจริงใจ
บาดาล813
และก็ประการที่สามละความชั่วห้าอย่างคือหนึ่งฆ่าสัตว์สองลักทรัพย์
และสร้าง
สามประพฤติผิดในกามสี่มุสาวาทห้าดื่มสุราและเมรัย
พัฒนาชนบทกล่าวว่าส่วนการให้
นี่เข้าใจว่าท่านเทศแบบนี้นะ
การจัดหาแหล่งน้ำสำหรับ
ในบาลีไม่ได้บอก
เติม
ใช่ไหม
แผนงานปกติแล้ว
บาลีไม่ได้บอกฉันก็บอกฉันเองก็ได้
ชนบทยังได้ร่วมกับ
หรือใครไม่เชื่อว่าฉันพูดตรงให้ถามพระพุทธรูป
อบรมเจ้าหน้าที่ให้มีความรู้
หรือถามพระเจ้าโดยตรงก็ได้
และตรวจสอบ
ถ้าถามพระเจ้าไม่ได้ถามพระพุทธรูปพระพุทธรูปไม่ตอบไม่ปฏิเสธฉันพูดถูก
ทั้งนี้เพื่อให้ ชาชนมีแหล่งน้ำสำหรับใช้ดื่มกินอย่างปลอดภัย
ลองถามดูท่านนั่งเลย นั่งหลายองค์ใช่ไหม
ปราศจากเชื้อโรค สารเคมีต่าง
ก็เป็นว่าเนี่ยพระนาง คุจุราฟังเทศจบก็เป็นพระโสดาบัน
จากสวท สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
พอเมื่อเป็นพระโสดาบันในวันนั้นก็ขโมยของไม่ได้ดิเพราะทรงศีลห้าบริสุทธิ์ ก็ต้องซื้อดอกไม้มาถึง8 ตำลึง
เที่ยวการแสดงสินค้าเทิดพระเกียรติ
พอมาถึงว่านางสามาวดีนางสามาวดีก็ถามว่า วันนี้พระราชาทรงพระราชทานเงินซื้อดอกไม้เพิ่มหรือยังไงมันถึงได้มากนัก นี่พระโสดาบันโกหกไม่ได้อีก <laughs> ไม่มีใครบังคับนะครับรักษาจริงๆนะ ก็เลยบอกตามความจริงว่าตามความจริงพระราชาพระราชทานทรัพย์วันละ8 ตำลึง
แสดงสินค้าเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพ
แต่ว่าหม่อมฉันยักเอาไว้สัก4 ตำลึง
ราชสุดา บรมราชกุมารี
ซื้อมาแค่วันละ 4 ตำลึง
4 เมษายน ณ ศูนย์
พระนางสามาวดีก็บอกว่าเอ้าวันนี้ทำไมไม่ชักเอาไปล่ะ
รายได้
ความจริงเอาไว้ก็ได้ฉันไม่ว่าอะไรหรอก
โดยเสด็จพระราช
แค่4ตำลึงก็พอ เธอก็บอกไม่ได้
วันนี้นายอนันต์ปันยารชุนนายกรัฐมนตรีได้เดินทาง
วันนี้ฟังเทศ พระพุทธเจ้าเทศบอกวันบาป
การค้าขายสัตว์ซึ่ง
บาปที่แปลว่าชั่วตายแล้วตกนรก
ที่ถูกนำมานั้นเป็นสัตว์ที่ถูกกฎหมาย
ก็ ไม่สามารถต่อไปนี้ขโมยไม่ได้แล้วเลิกต้องซื้อวันละ8ตำลึง
ค้าขายสัตว์ ตรีเองก็ไม่เห็นด้วย
พระนางสามาวดีก็ถามว่าพระเจ้าเทศไปยังไงบ้าง
คุ้มครอง
ขอฟังเทศ
เหล่านี้ก่อนที่จะถูกทำลาย
พระนางคุจราก็บอกว่าการฟังเทศหนึ่งต้องมีอาสนะ
ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า
ที่นั่งสูงกว่า
เรื่องนี้ก็
สองอาบน้ำให้เรียบร้อยแต่งตัวให้ดี พระนางสามาวดีก็สั่งให้นำน้ำ16หม้อน้ำหอมนะมาอาบ ให้เครื่องแต่งตัวใหม่จากอาสนะพร้อมกับหญิง500คน
สัตว์ที่กำลังจะหมดหายไปจาก
นางคุจราขึ้นธรรมะแล้วก็เทศในลีลาแนวของพระเจ้าตรง
ที่จะ
เทศคล้ายคลึงพระพุทธเจ้ามาก
ส่งเสริมให้มีการ
ใช่ไหม พอทุกคนทั้ง500คนฟังเทศจบทุกคนเป็นพระโสดาบันหมด
สิ้นไปจากโลก
โอ้โห
แล้วก็
ดีกว่าฉันเทศตั้งเยอะ
คนไปฆ่าสัตว์พวกนี้ก็เพราะว่า
แต่ความจริงว่านางกุจราเทศไม่ได้อะไรนะนี่ฉันเทศได้ตังค์แล้วเนี่ย
ไม่พูดถึงเรื่องในการฆ่าสัตว์ไม่มีความจำเป็นแล้ว
ท่านเป็นพระโสดาบันหมด
การค้าขายประเภทนี้
ในเมื่อท่านเป็นพระโสดาบันทั้งหมดที่บรรดาแต่พุทธบริษัทเป็นว่าบาปเก่าทั้งหมดไม่สามารถไม่มีโอกาสจะให้ผล
อันนี้ก็เป็นเรื่องระยะยาว
ตอนนี้ก็มาวันนี้เราคุยเรื่องกรรมฐานนะเดี๋ยวเมื่อไม่ได้พูดกรรมฐานนะ เนี่ยกรรมฐานนะเนี่ยให้รู้ว่าพระโสดาบันเนี่ยสำคัญนะ
การเดินทางไปตรวจสภาพตลาด
นี่ท่านภาวนาว่าพุทโธบ้างสัมมาอรหังบ้างนะมะปะทะมะอิติสุขโตบ้าง
ประกาศให้ทั่วโลก
ถ้าภาวนาไปเฉยๆอย่างนี้จิตสามารถเป็นฌานได้
การเข้าไปทำลายสัตว์ป่าอย่างจริงจัง โดยมีชัยวีระวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงกับผู้สื่อข่าวเมื่อวานนี้
แต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะหนีอบายภูมิได้ ถึงแม้จะได้ฌานสมาบัติ1 2 3 4หรือ8ก็ตาม หรือจะได้อภิญญาโลกีก็ตามไม่สามารถหนีอบายภูมิได้ แต่ว่าถ้าไม่เป็นพระโสดาบัน นี่ทุกคนจะต้องเป็นพระโสดาบันให้ได้ ถ้าเราเป็นไม่ได้ก็ปฏิบัติตามแบบฉบับของพระโสดาบัน คือว่าปฏิบัติตามท่านมันก็เผลอบ้างไม่เผลอบ้างทำได้บ้างลืมไปบ้างถือเป็นของธรรมดา ถ้าในการที่เราทำจิตจนชินในด้านของความดี จิตชินได้ความดีมีอะไรคือหนึ่ง คิดว่าชีวิตนี้ต้องตาย ชีวิตก็เป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง สักวันหนึ่งข้างหน้าเราต้องตายแน่ ความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมาย เราอาจจะตายเมื่อไรก็ได้สังเกตดูให้ดี เราจะนึกว่าทุกคนจะต้องแก่แล้วจึงตาย บางคนแก่แล้วนึกว่าเรายังแก่ไม่พอจะไม่ตายใช่ไหมอย่างฉันเนี่ย ฉันยังไม่นึกว่าฉันจะตายเลยเนี่ย ถ้านึกว่าตายเวลานี้พูดเรื่องอื่นไม่ได้พูดเรื่องตายอย่างเดียว ใช่ไหม ตอนนี้ความจริงมันต้องตายให้คิดไว้ว่าวันนี้เราอาจจะตายก็ได้ อย่างเมื่อคืนวานเนี่ยใครจะรู้ว่าใครจะตาย ใช่ไหม อยู่ๆดีๆก็มีรางวัลปุ๊บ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  ใช่ไหม เนี่ยจ่ายฟรี เนี่ยชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงให้คิดไว้ เพราะก่อนที่เราจะตายอย่างน้อยที่สุดเราจะยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญา คือว่าต้องใช้ปัญญาพิจารณานะ ว่าท่านดียังไง พระพุทธเจ้าที่ว่าดีก็มีว่าเป็นที่สังเกตคือหนึ่ง แนวการสอนพระเจ้าให้แนะนำบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่พระมารวมพร้อมกันเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด 2,500 องค์ ไม่ใช่เลขหวยนะ เอ๊ะ ชุดนั้นไม่รู้จะเลขอะไรแล้ว เมื่อกี้144นี่ 2,500 เอาอีกแล้ว ก็เป็นว่าท่านบอกให้แนะนำว่าตอนนี้ไปให้สอนแบบนี้ให้เหมือนกัน หนึ่งสัพพปาปัสสะกรณัง จงแนะนำให้ทุกคนไม่ทำความชั่วทั้งหมด สองกุศลสัมปทา แนะนำให้ทำในความดี สามพระจิตตประโยชน์ปันนังทำจิตใจจะจิตใจผ่องใสจากกิเลส และลงท้ายว่าเอตังพุทธานาสาสนังพระพุทธเจ้าทุกองค์ตรัสอย่างนี้เหมือนกันหมด ก็รวมความว่าพระพุทธเจ้าตรัสสอนคนให้ละความชั่วประพฤติความดีทำจิตใจผ่องใสจากกิเลส นี่ก็ถือว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าดีๆจริงๆเราควรยอมรับนับถือท่าน แต่คำสอนอันนี้เป็นพระธรรม เราก็ยอมรับ พระบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่ปฏิบัติที่เป็นพระอริยเจ้าขึ้นมาได้ก็เพราะปฏิบัติตามนี้
ในโอกาสนี้ผู้สื่อข่าวของ
จึงเป็นพระสงฆ์ได้ใช่ไหม
ถามความคิดเห็น
ก็รวมความว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีเราควรยอมรับนับถือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเอาก็น้อยๆไม่ต้องมาก เอาแค่นับถือพระพุทธเจ้าองค์เดียวก็เยอะแยะไปแล้ว หรือว่าจะยอมรับนับถือพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งโดยเฉพาะก็ได้เอาให้เป็นพระก็แล้วกัน ให้เป็นพระคือถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติคือนึกถึงพระพุทธเจ้า ถ้านึกถึงพระสงฆ์เป็นธรรมมาเป็นสังฆานุสติใช้ได้เหมือนกันไม่ลงนรก หรือว่านึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราชอบเป็นธรรมานุสติก็ใช้ได้ เอากันอย่างเดียว ที่ว่าเอากันอย่างชนิดที่ว่าคนขี้เกียจแต่ได้ดีใช่ไหม นี่ถ้าจะถามว่าถ้านึกแล้วก็ยังทำบาปอยู่ต้องถือเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเรายังไม่ถึงพระโสดาบันเพียงใดเรายังต้องทำบาปอยู่บ้างเป็นของธรรมดา แต่ว่าถ้าเรานึกถึงความตายนึกถึงพระเนี่ยลดความบาปมันลดลงไปทำน้อยลงใช่ไหม แต่มันเผลอบ้างอะไรบ้างก็เป็นของธรรมดา ก็รวมความว่าการนึกถึงพระพุทธเจ้าองค์เดียวโดยเฉพาะ อย่างที่บรรดาท่านพุทธบริษัทเจริญกรรมฐานอันนี้ได้กำไรมาก อย่างภาวนาว่าพุทโธบ้างสัมมาอรหังบ้างอิติสุขโตบ้าง อะไรก็ตามยนามะปะทะบ้างก็ช่างเถอะทุกอย่าง การภาวนาทุกอย่างก่อนที่เราจะภาวนาเรานึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ทุกอย่างต้องถือว่าเป็นพุทธานุสติ แต่นี้บังเอิญเรามีครูผู้สอนเป็นพระสงฆ์ แล้วก็นึกถึงพระสงฆ์องค์นั้นด้วยก็เป็นสังฆานุสติ คำภาวนาเป็นธรรมานุสติ โอ้ได้ทั้งสามอย่าง ใช่ไหม ตอนนี้การปฏิบัติกรรมฐานทำไมพระเจ้าจึงแนะนำให้ทำสมาธิปฏิบัติกันเป็นปกติ ก็เพื่อให้จิตมันมีอารมณ์ชิน ชินในด้านของความดี คือการนึกถึงพระเจ้าก็ดีนึกถึงพระธรรมก็ดีนึกถึงพระสงฆ์ก็ดีเป็นความดีของจิต ทุกคนมีบาป เพราะอรหันต์ทุกองค์ที่นิพพานไปแล้วทั้งหมดบาปยังเหลือตั้งเยอะแยะ ยังไม่มีพระอรหันต์องค์ไหนหมดบาปถ้าท่านปณิพพานได้
ขณะเดียวกันในดอน
แต่นี้ถ้าพวกเราปฏิบัติภาวนาจนชินถ้าได้เวลาต้องภาวนา
ประเทศไทย ลอนดอนประเทศอังกฤษ ได้สัมภาษณ์กับเจ้าหน้าที่สำนักงานแถลงข่าว
พยายามว่างมาภาวนาขึ้นมาเอง
ของกรมจะสัมผัสว่า
จนชินคำว่าชินนี่คือฌานฌานก็คือชินอารมณ์ชินเรียกว่าฌาน
ไทยได้ชี้แจงให้คนอังกฤษ ได้รับทราบว่า การค้าขายหรือการทารุณสัตว์ป่านั้น
นี่การทรงตัว
รัฐบาลไทยไม่
ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วถ้าบังเอิญนะ
เป็นการทุกวิถีทาง
บางท่าน
ที่จะคุ้มครองสัตว์เหล่านี้
อาจจะคิดว่า
ดังจะเห็นได้จากการที่มีพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์ป่า
มีปัญญามากขึ้นมี บารมีเป็นปรมัตถบารมี คิดมีความเคยมีความรู้สึกบางครั้งบางวัน ว่าโลกนี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ เราจะตื่นขึ้นมาเช้าแล้วก็พบแต่ความทุกข์จนกว่าจะหลับ หลับแล้วบางทียังทุกข์ต่อไปอีกเพราะฝันไม่ดีใช่ไหม ตัวภาวะจิตคิดว่าถ้าตายคราวนี้ก็ไม่อยากจะอยู่ต่อไปไม่อยากจะเกิดต่อไปไม่อยากเป็นเทวดาไม่อยากเป็นพรหมอยากจะไปนิพพาน ถ้าบางครั้งคิดนะบางเอาแค่บางครั้ง คิดบ้างบ้างไม่คิดบ้างแต่ว่าภาวนาเป็นปกติ คำว่าภาวนาก็ดีบ้างไม่ดีบ้างบางวันแล้วก็ตำหนิตัวแล้วว่าภาวนาจิตใจไม่ดีไม่สงบ บางวันแล้วก็นิยมว่าสงบ อันนี้ไม่สำคัญ แต่การกระทำอย่างนี้มันเป็นอารมณ์ชิน ถ้าญาติโยมพุทธบริษัทถ้าเคยตายมาก่อนแล้วก็อาจจะรู้สึกรู้เรื่อง ตอนนี้ทุกคนเนี่ยใครเคยลองตายบ้างไหม ฉันลองตายมาหลายครั้งใช่ไหม ไม่ได้ลองตายแต่มันตายเองแล้วเขาไล่กลับ ไอ้การคำว่าภาวนาว่าพุทโธเนี่ย แม่สอนมาตั้งแต่เด็ก ใช้ศัพท์ว่าแม่แล้วกันนะทโยมฉันคนเดียวนอกนั้นเป็นแม่หมด อันนี้เราคนเดียวก็เป็นกาในฝูงหงส์ที่ไหมนะ แม่สอนให้ภาวนาว่าพุทโธตั้งแต่เด็ก ก่อนจะหลับให้ว่าพุทโธดังๆให้ท่านได้ยินสามคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธเท่านี้ก็พอแล้ว แต่ก่อนจะนอนต้องกราบพระก่อนแล้วก็กราบส่งเดชอย่างเด็กใช่ไหม แล้วว่าพุทโธส่งเดชอย่างเด็ก แล้วต่อมาเมื่อโตขึ้นมาหน่อยมันกลัวผี แม่ก็เลยบอกว่าถ้าภาวนาว่าพุทโธนี่ผีไม่หลอกผีไม่กลัวพุทโธที่ตอนนี้ขยันหน่อย ถ้าผู้ใหญ่อยู่ด้วยไม่ภาวนา ถ้าผู้ใหญ่ใช้เข้าห้องเลยนะกลางวันนะ เข้าห้องเข้าได้ขาออกต้องถอยหลังออกกลัวผีจับหลัง ไม่ขนาดนี้นะเราต้องภาวนาเป็นปกติ นี่เล่าประวัติให้ฟัง แต่ความจริงนี่มันเรื่องนี้ราคาแพงนะ ก็ต้องภาวนาว่าพุทโธในการต่อมาไม่ช้าไม่นานนักอายุประมาณ12 ปี เขาไปอหิวาตกโรคกัน ถ้าท้องมันถ่าย3 ครั้งลุกไม่ขึ้น หมดแรง
ของโครงการ
แม่ก็บอกว่าให้ภาวนาพุทโธไว้
การในการพัฒนา
พุทโธจะช่วยลูกหายจากโรคถ้าพระพุทธรูปมาตั้งให้ดูนะให้เห็น พระพุทธรูปอย่าตั้งหัวนอนตั้งข้างๆให้มองเห็นถนัดถนัด ก็เอา ตาจับพระพุทธรูปท่านบอกว่าถ้าภาวนาพุทโธประเดี๋ยวพระจะช่วยหายจากโรคเราก็เชื่อท่านไหมนะ
สร้างเงินสร้างงานปูพื้น
ก็ภาวนาไปภาวนาไปประเดี๋ยวเดียว
ขณะนี้
พระก็กลายเป็นพระใหญ่
ต่อไปเสนอข่าว
อันนี้เป็นพุทธรูปแล้วเป็นพุทธรูปองค์ใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ประชาชาติ
ใหญ่หน้าตักประมาณสัก4 ศอก
ทางการในสงคราม
พอเดี๋ยวก็กลายเป็นพระคน
เจ้าหน้าที่อิรักแถลง
ไม่ใช่พระเนื้อแล้วนะ
รัฐสภาอิรักได้ออกเสียง
สวยมากมีฉัพพรรณรังสี
160-3
เห็นท่านยิ้มประเดี๋ยวเดียว
ซาดี
ไอ้ความรู้สึกว่าตัวเองไปยืนอยู่ข้างนอก
ได้เรียกร้องให้อิรักยอม
แล้วมองดูตัวเก่า
687
แล้วคนทุกคนในข้างในนั่นเขามองดูตัวเก่าตัวเก่าไม่หายใจแล้ว
เมื่อคณะกรรมาธิการฝ่ายวิเทศสัมพันธ์และ
ใช่ไหม ตอนนี้เราก็ไปถามคนนั้นถามคนนี้เรียกใครเรียกใครก็ตามไม่มีใครก็สนใจ
ประชาชาติ นายซาลีกล่าวว่าแม้มติที่ 687 จะไม่เป็นธรรมต่ออิรัก
ตามปกติแม่ท่านดุ ถ้าอยู่ข้างล่างจะขึ้นข้างบนต้องขออนุญาตก่อน
แต่อิรักก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับ
ถ้าอยู่บนบ้านจะลงข้างล่างต้องขออนุญาตก่อนไม่งั้นถูกตีใช่ไหม
เพื่อขัดขวางการร่วมมือกันระหว่างสหรัฐตลอดจนกลุ่มประเทศนาโต้
วันนั้นก็ไปถามใครก็ไม่ใครก็พูดไปขออนุญาตท่านว่าจะออกไปยืนหลังบ้าน
และอิสราเอลในการต่อต้านอิรัก มติที่ 687 ระบุให้อิรักยอมรับเขตพรมแดนของคูเวต
ก็ไม่ มีใครก็พูดด้วยแต่ไอ้รูปร่างหน้าตาเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม
ที่กำหนดไว้เมื่อปี 2506 อย่างเป็นทางการ
มองดูตัวเนื้อสีเป็นทองคำ
และให้อิรักทำลายอาวุธเคมีและชีวภาพทั้งหมดที่มีอยู่
เครื่องประดับแพรวๆหมดแต่ความจริงมันเป็นแก้วนะแต่ไอ้เครื่องประดับมันเป็นทองคำใช่ไหม
รวมทั้งอาวุธที่ใช้ในการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ นอกจากนี้อิรักจะต้องนำเงินรายได้จากการขายน้ำมันไปจ่ายเป็นค่าปฏิกรรมสงครามด้วย
ไอ้แสงทองคำออกก็ทับเป็นสีทองคำมันเบาทุกอย่าง ก็เลยไปยืนหลังบ้าน
และสหประชาชาติจะยังคงใช้มาตรการคว่ำบาตรห้ามอิรักสั่งซื้อสินค้าจากต่างประเทศต่อไป
เห็นคนประมาณตั้ง 200 คนเดินผ่านมาเดินใกล้เข้ามาได้มีคน4 คน
ยกเว้นอาหารและสินค้าที่จำเป็นบางประเภท
มีคน 4คนนำคุมมา
และเมื่ออิรักประกาศยอมรับเงื่อนไขทั้งหมดนี้อย่างเป็นทางการแล้ว
นี่มันจะหมดเวลาเลยเนี่ย
การหยุดยิงในสงครามอ่าวเปอร์เซียจึงจะมีผล
ถ้ามันได้เรื่องแล้วเอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่ามั้ง
และสหประชาชาติจะส่งคณะผู้สังเกตการณ์
ก็ไปถามคนข้างหน้าท่านถามว่าลุงจะไปไหนครับ
เข้าไปในเขตการจบระหว่างอิรักกับอิรัก
ตัวเขาใหญ่มากนะ
ขณะเดียวกันสำนักข่าวของอิรักรายงานด้วยว่าประธานาธิบดีซัดดัมฮุเซนได้สั่งปลดรัฐมนตรีกลาโหม
คนที่เดินตามไม่เท่าคนธรรมดาหัวแค่เอวอะ ถ้าเปิดบัญชีบอกไอ้หนูเองไม่มีในบัญชีไปไม่ได้
และแต่งตั้งให้บุตรเขยของเขาเข้าดำรงตำแหน่งแทน
แล้วก็นึกว่าตอนนี้น่ากลัวจะบ้า
ทั้งนี้นายซาดีอับบาส
เราถามว่าไปไหนเสือกบอกไม่มีในบัญชี
รัฐมนตรีกลาโหมซึ่งเป็นที่ปรึกษาทางทหารของผู้นำอิรัก
พอคนกลางเจอคนกลางอีก
ได้ถูกปลดและนายฮุเซนคาเลฮัสซัน
ก็บอกแบบนั้นอีก อีตาคนหลังดึงเข้าบ้าน
บุตรเขยของประธานาธิบดีซัดดัมฮุเซนได้รับมอบหมาย
พอดึงเข้ามาหน่อย ก็ปล่อยมือแล้วก็ยึด
ให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่
ก็คิดในใจว่าเขาไปไหนเราต้องไปเราต้องรู้
นายฮัสซันเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีอุตสาหกรรมทหาร
เลยตามไปห่างๆพอไปถึงภูเขาพอมันขึ้นเขาลงเขาขึ้นเล็กเขาเล็กเขาใหญ่นะเข้าป่ารก
และขณะนี้ยังคงรักษาการในตำแหน่งรัฐมนตรีด้วย เขาเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการปราบปรามการแข่งข้อของฝ่ายกบฏ
แล้วต่อมาเขายาวเหยียดขึ้นไปยอดเขานั้นเขายืนข้างบน
ที่ต่อต้านรัฐบาลอิรัก มีรายงานด้วยว่าเมื่อวานนี้สภาบัญชาการปฏิวัติของอิรักได้ประกาศนิรโทษกรรมแก่ชาวเคิร์ดทั้งหมดที่มีส่วนร่วมในการก่อกบฏ
คนนั้นเขากางบัญชีนับ1 2 3 4 5 ครบ 200 เศษ เขาบอกครบเราโผล่หัวพอดี
โดยการให้อภัย
บอกไอ้หนูมาทำไม
รวมถึงบุคคลที่เป็นทหาร
บอกผมถามลุงแล้วว่าลุงไปไหนลุงไม่ตอบผมนี่
และทหารที่ละทิ้งหน้าที่ด้วย
ถ้าถามว่าเองต้องการมาทำไมบอกอยากจะรู้ลุงไปไหนผมต้องรู้
เจ้าหน้าที่ของญี่ปุ่นเปิดเผยว่านายเฉียนฉีเฉินรัฐมนตรีต่างประเทศจีนได้แสดงความสนับสนุน
ไม่รู้ไม่ได้คนอย่างผม ก็เลยชี้ดูโน่นดูที่
ท่าทีของญี่ปุ่นในปัญหาหมู่เกาะสี่แห่ง
มีคนยืนเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มละเป็นร้อยคนนะ
ที่เป็นข้อพิพาทกับโซเวียต
แต่ละกลุ่มนี่มีตัวใหญ่ๆใหญ่มาก
โดยนายเฉียนได้กล่าวระหว่างการพบหารือกับนายทาโร่นากายาม่ารัฐมนตรีต่างประเทศญี่ปุ่น
สูงถือเงาบ้างถือหอกบ้างคุมกลุ่มละคน
ที่กำลังอยู่ระหว่างการเยือนกรุงปักกิ่งในวันนี้ว่า
เพราะนั่นเป็นแดนของพญายม ถ้าชี้ไปทางทิศตะวันออกแสง
จีนเข้าใจและสนับสนุนท่าทีของญี่ปุ่นที่ต้องการเรียกคืนหมู่เกาะสี่แห่ง
ไกลมาก แต่ที่อยู่พญายมกับนรกในไกลกันมากเพราะนั่นนรก
ที่โซเวียตยึดไปเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง
พวกนี้เคยทำความชั่วมาก่อนเขาถูกลงโทษมาแล้ว
นายเฉียนแสดงความหวังว่าปัญหาดังกล่าวจะได้รับการแก้ไขโดยการเจรจากัน
เขาปล่อยมากลับมาทำความชั่วใหม่ต้องกลับมาถูกลงโทษใหม่
นอกจากนี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนยังแสดงความสนับสนุนความปรารถนาของญี่ปุ่น
ก็เป็นนั้นว่า วันนี้เขาต้องหยุดแค่นี้หมดเวลา
ที่ต้องการให้ลบข้อความในกฎบัตรสหประชาชาติ
ประเดี๋ยวเทพอาจินบอกว่ามันจะเลยเวลาไปแล้วนี่ครับท่าน
ที่กล่าวถึงญี่ปุ่นว่าเป็นอดีตประเทศที่เป็นปริปักษ์ด้วย
ก็เป็นว่าท่านเลยสั่งบอกว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะ
สงครามโลกครั้งที่สองได้สิ้นสุดลงเป็นเวลา 40 ปีแล้ว
ถ้าเองต้องการรู้อะไร
และขณะนี้ จีนก็ไม่ได้ถือว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศศัตรู
มาที่นี่ ให้นึกถึงลุงลุงจะให้รู้ทุกอย่าง
อย่างไรก็ตามรัฐมนตรีต่างประเทศจีนกล่าวว่ากา ตัดสินใจในเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับสหประชาชาติ
ก็เป็นความจริงตามนั้น นี่คำเห็นไหมพุทโธเล็กๆใช่ไหม
และจีนได้เสนอแนะให้ญี่ปุ่นปรึกษาหารือในปัญหาดังกล่าวกับประเทศอื่นๆก่อน
ต่อมาก็อยากจะรู้ไปทุกวัน ไปวันแรกปั๊บไปถึงปั๊บถามลุงนึกถึงลุงลุงมาทันที
รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนและญี่ปุ่นต่างเห็นพ้องต้องกันว่า ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสองและการติดต่อกันอย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญ
ท่านแต่งตัวเหมือนพรหม ถามว่าผมอยากดูนรกขุมที่หนึ่งครับ
และจีนรู้สึกพอใจต่อความพยายามของนายกรัฐมนตรีไคฟู
ถ้าก็นรกขุมหนึ่งก็มาอยู่ข้างหน้าเรา
ในการฟื้นฟูสัมพันธภาพระหว่างประเทศทั้งสองหลังจากเหตุการณ์นองเลือด
เห็นชัดทุกอย่างอยากดูอะไรก็เห็นหมด หมายว่าท่านบันดาลให้เห็นนะแต่ว่าไม่มันยากให้ไปแต่ความจริง
ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินเมื่อกลางปี 2532 อันเป็นผลให้นานาชาติใช้มาตรการคว่ำบาตรต่อจีน
มาตอนหลังที่ มาพบพ่อปานบอกแต่ความจริงเรามีกำลังใจเข้มแข็งก็สามารถไปได้
และญี่ปุ่นเป็นผู้นำกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำ 7ชาติ
แต่เวลานั้นไม่ได้มีครูแม่สอนคำว่าพุทโธเฉยๆใช่ไหม
ที่ยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรต่อจีนในเวลาต่อมา นายนากากาวะเป็นรัฐมนตรีคนที่ 4 ของญี่ปุ่นที่เดินทางไปเยือนจีนในรอบ
กรองความว่ารู้จักนรกสวรรค์มาตั้งแต่อายุ 12 แต่จะรู้ได้ต้องไปภูเขายอดนั้น
7 เดือนที่ผ่านมา คาดว่าเขาจะถือโอกาสสำหรับการเยือนจีนประมาณปลายปีนี้ของนายกรัฐมนตรีไทยด้วย
ถามว่าไปได้ยังไงต้องเข้าฌานไหม ไอ้เข้าฌานหรือไม่ฌานนี่ไม่รู้เรื่องนึกว่าจะไปมันถึงเลย
ขณะเดียวกันนายเฉียนก็ได้ตอบรับคำเชิญที่จะไปเยือนญี่ปุ่นประมาณต้นฤดูร้อนนี้
นี่พุทโธนะ ก็รวมความว่าต่อนนี้ไปของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย
นายอาลีอาบัสรัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียแถลงด้วยว่า
ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าไว้เป็นอารมณ์นะ
สมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนมีความยินดีต่อคำขอของโซเวียต
ถ้าจะภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆยังไงก็ตามไม่สำคัญ
ที่ต้องการจะเป็นประเทศผู้เจรจากับอาเซียนเช่นเดียวกับประเทศตะวันตกอื่น
คำภาวนานี่ไม่จำกัดกัน แต่ว่าก่อนที่จะภาวนาให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนถ้านึกถึงพระเจ้าก่อนเวลาจะตาย
และว่าโดยหลักการแล้ว สมาคมอาเซียนเห็นชอบด้วยที่โซเวียตจะร่วมเป็นประเทศคู่เจรจา
บาปทั้งหมดจะเข้าถึงเราไม่ได้บุญจะเข้ามาก่อน
แต่จะต้องมีการศึกษาถึงรูปแบบที่เหมาะสม
ด้วยบารมีของพระเจ้า
อันเป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่ายก่อน
เพียงเท่านี้อย่างน้อยบรรดาแต่พุทธบริษัท
ขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธถึงความเป็นไปได้ที่จีนจะขอร่วมเป็นประเทศคู่เจรจากับอาเซียนด้วย
ก็ถ้าตายในเวลานั้น อย่างน้อยก็ไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ถ้าคนที่นึกถึงนิพพานไปก่อนถ้าเวลายามป่วย
แม้ว่าจีนยังไม่ได้ยื่นคำขาดในเรื่องนี้ ในขณะที่โซเวียตได้ส่งสารแสดงความจำนงในเรื่องดังกล่าวไปให้มาเลเซีย
ถ้านึกถึงพุทโธไว้ตามเดิมคิดว่าจะไปนิพพานจิตมันจะเฉยต่ออารมณ์ต่างๆอันนี้จะขอเล่าในวันพรุ่งนี้ดีกว่ามาตายมาปี
ซึ่งปัจจุบันเป็นประธานคณะกรรมการประจำของอาเซียนทราบแล้ว
2500 นะ
รัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียซึ่งได้ร่วมพบปะกับดาโตอับดุลลา
ตอนนี้ไปขอบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน
รัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ของมาเลเซีย
ว่าแล้วว่ามันจะไม่จบ
ที่เดินทางไปเยือนกรุงจาการ์ตาเมื่อวานนี้